สวัสดีครับผม Penpen the Sith นะครับฝากกด Like กด Share กด subscribe ด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นดวงประจำสัปดาห์ที่ สี่ถึงสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมโดยใช้ตัว rune เป็นตัวทำนายนะครับผม เริ่มจากตัวแรกนะครับ rune ที่ชื่อว่าเกโบนะครับจะหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ความสัมพันธ์ระหว่างคู่ค้าคู่ธุรกิจนะครับผมโดยจะต้องอิงกับ rune สองตัวถัดมาคือตัวแรกถัดมานะครับก็คือตัวนี้ชื่อว่าดากาสนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็จะต้องดูว่าในส่วนของตัวนี้ก็จะต้องใช้ความจริงใจนะครับผมอย่างที่ rune ตัวถัดมาก็คือตัวอันซุสเป็นตัวกล่าวไว้นะครับว่าต้องจริงใจแล้วก็ใช้ความรู้เข้ามาคุยกันนะครับผมแล้วก็พัฒนาตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับคอย communicate กันเรื่อยๆนะครับผมแล้วตัวถัดมาตัวสุดท้ายนะครับ rune ที่ชื่อว่าทีวาสจะหมายถึงไม่ต้องกลัวเรื่องอุปสรรคหรือปัญหาอะไรนะครับแล้วทุกอย่างที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเนี้ยจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมเราจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ